มาลุงพลทีหนึ่งแล้วนั่งโต๊ะสีฟ้าอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า
ตอนนั้น
เคยมาพบ
แอดน้อย
ทีนึงละ
ใช่แอดน้อย แล้วก็ติดต่อไอ้ทนายสมเกียรติให้
อ่า อืม
แต่ทนายสมเกียรติลงไปแล้วกาฬสินธุ์น่ะนะ
ครับ
แต่ตอนนี้เขายังไม่ตอบ ติดต่อทนายสมเกียรติก็ไม่ได้
อ๋อพรุ่งนี้เจอหมดแหละ
ก็นี่ไงถึงลงมาทักอยู่ที่นี่
พรุ่งนี้เจอ
เราลุ้นเอานะว่าจะมาหรือเปล่าเราก็ไม่มั่นใจนะ
ท่านธีระเนี่ยผมไม่มั่นใจ
ก็สาธุเบื้องบนมีจริงเนาะ
อืม
ปู่พญานาคใช่
เทวดาฟ้ามีใจ
ก็ต้องเปิดให้เรามั่ง
ครับ
เออ มันก็ต้อง20 ปีแล้วเนาะ
ครับ
มาแล้วเอาทนายไปแล้วมันก็ยังไงล่ะ ก็ไม่ตอบไม่หือไม่หา <laughs> ไออยู่โรงพักโคกตูมที่วันนั้นแกโดนจับก็ไปนะ
อืม
เหมาแท็กซี่ไปอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็กลับ ไม่ได้อะไร วันนี้มาอีกถ้าบอกว่าไม่มาตายห่า ช็อกตายห่าเลย ค่าเหมารถนี่ไม่ใช่น้อยๆตีหนึ่งตีหนึ่ง 1,500
แต่น้ำมาจากไหนนะเมื่อกี้เนี่ยลืม
กาฬสินธุ์
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ในกาฬสินธุ์
ก็1,500ไม่ไกล
ไกลแต่
ไม่ไกลแต่เหมารถมาก็แพงหน่อยเนาะ
1,500
แมน
ก็ยังว่ามันไกลๆอยู่นะไม่แพงจัง
เหมาขาเดียวนะ
ขาละ1,500
จ้ะ
กาฬสินธุ์มันก็ไม่ใกล้
ถ้าไปกลับนะ 2,500ถ้าไปกลับ2,500เอาอีกแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาลุมอีกเยอะ
มาทำแต่เรื่องคนเดียวเนาะ
เดี๋ยวจะมาลุมอีกเยอะ
แล้ว กลับเนี่ยกลับรถไหน
ยังไม่มีเลย
ยังไม่รู้เลย
อ่ะเดี๋ยวรอให้
เออ
จริงๆผม 1,500ผมก็ไม่ไปนะ
เรื่องเสร็จก่อนนะ
ใช่ไหม อย่าพูดอย่างนั้น
ร้อย ร้อยกว่ากิโลไปกลับ
ก็นั่งมาด้วยกันไปด้วยกันก็แบ่งกันคนละครึ่ง
อ๋อ
นั่นน่ะสิ
เอา เอ้ย
โอ้ยเราเป็นหน้ากล้องเหรอ
เอาจองยี่เพียว จองยี่เพียว
ผมก็มองเอ๊ะเดิน
อาบน้ำแล้วเปลี่ยนชุดนอนแล้วนะ
นอนหน้ากล้องนี่
เดินเข้าไปกลางหมู่บ้าน
เนี่ย ฮะ
แล้วก็เดินออกมา ตกลงเขามาทำอะไรนะไม่เห็นเขามาเขาก็มา
อยากเจอพระเอกแต่พระเอกก็ไม่ออกมา
อ๋อ
รอรอ
อยากเจอตัวร้ายก็ยังไม่มา
ค่ะ
ก็เลยเดินแถวๆนี้
รอพรุ่งนี้เนาะ
จ้า
จ้า
โอ้ยโทษจ้ะ
ขอให้เจอเถอะฟ้าเปิดเถอะ
ครับเปิด
เออ
ไหว้ปู่ครับ
20 ปีแล้วเออ
รอลุ้นรอลุ้นจะมาหรือเปล่า
ใช่ ก็ในระหว่างเราเข้าสภาไม่ได้เหมือนคนอื่นเนาะ
ครับ
เราก็มาดักกันอยู่ปลายทางนี่แหละ
เอาแบบนี้แหละเขาจะได้ไปหลายๆเรื่อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเห็นดีๆ
มาสองเรื่อง จะได้ไปเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ได้อะไรอ่ะ
เอา
เพิ่มดีหรือเพิ่มร้าย
พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะก็เป็นไปตามที่คิดไว้นะ เดี๋ยวจะได้รู้อะไรเป็นอะไร
อืมจ้ะเราจะต้องติดตามป้า
อ่า
รอติดตามใช่ไหมต้องรอ
เอาไว้
ใช่
ทำข่าวให้ดี
พรุ่งนี้เราจะได้เจอพระเอกไง
คือ
มาจากกาฬสินธุ์
เราพูดค่อยๆเราพูดดีๆไต่ไปเหมือนไอ้หนอนไต่เนาะ
ครับ
เขาก็ไม่เอาเขาจะเอาของเราลูกเดียวอ่ะ
ครับ
รอเพื่อนลุงพล
อ๋อหน่วยงานของรัฐ
รอพบลุงพลลุงพลไม่ให้พบ
อ๋อพอดี
ไม่ใช่หรอก
ลุงพลต้องปิดวาจา
รอพบคนที่จะมาหาลุงพล
ก็ต้องเข้าใจลุงด้วยนะ
แกทำอย่างนี้ถูกแล้ว
ครับ
ถูกต้องแล้วทำแบบนี้ถูกต้องแล้ว
ให้แต่สมุนของแกเนี่ยแหละได้กิน <laughs> คนอื่นไม่เกี่ยว
ก็ไม่เป็นไรเราจะอยู่เมาะๆแมะๆไปเรื่อยๆของพวกเราไม่เป็นไร
อยู่เมาะๆแมะๆแหละดีแล้ว
เดี๋ยวก็จบ
เมาะๆแมะๆคืออะไร
มอมอแม่แม่กะ คืออยู่แบบสบายสบาย
อยู่เรื่อยๆ
ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร
ไม่ต้องวุ่นวาย
แม่แม่ตรงนั้นแหละ
อ๋อครับ
คิดดีทำดีแล้วฟ้าเปิดน่ะ เชื่อเถอะ
ครับ
เออ
อะไรก็ดีเนาะ
คิดไม่ดีทำไม่ดี ผลนั้นมันจะตามมาเรื่อยๆเออ
เดี๋ยวก็รู้พรุ่งนี้
ก็เดี๋ยวจะเฝ้าติดตามว่าจะมีอะไรเป็นพิเศษ
ใช่
จะมีอะไรพิเศษเนี่ย
ใช่
แสดงว่าทุกวันเรามีแต่ธรรมดา
ใช่
จะมีพิเศษ
ใช่
นะครับ
เออมันยังไงล่ะ มันก็คุยกันแบบคนกับคนคุยกันแล้วเนาะ
20 ปีแล้วเหรอ
20 ปีละ
20 ปี
อ่า
ต่อสู้มานานมาก
เรื่องที่ดิน
ตอนนี้ฟ้าต้องลงมาคุยกับมนุษย์แล้ว
ที่ดินเนี่ยนึกถึงยายอะไรนะที่อุบลราชธานี
ยายไฮ
ยายไฮ
เหมือนกัน
พร้อมกับยายไฮนั่นแหละ
32 ปี
ยายไฮ32 ปี
แต่ของฉัน 20 ปี
ยายอะไรครับขอโทษที
ยายสุมณี
ยายสุมณี20 ปียายไฮ32 ปี
จ้าแต่ทักษิณเอาให้ อันนั้นน่ะ
อันนี้ล่ะ
ไม่มี
ลุงเขาไม่เอาให้
อันนี้
สวรรค์ไม่คุยด้วย
เทวดาเอาให้
เออ รอ รอพรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้ก็รู้
เรื่อง
เดี๋ยวเขาจะกางผ้าให้พวกเจ้าถ่าย
ครับ
ถ้าคุณนั้นไม่ลงมาน่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องพูดชื่อ ถ้าคุณนั้นไม่ลงมาเดี๋ยวจัดการผ้าให้พวกคุณถ่าย
อ๋อ
นัวกันเลย
ผ้าเพื่อมาหมดแล้ว
หมาหมด
มาหมดเรียบร้อย
เตรียม
เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อย
จ้ะรอถ้าไม่นั้นเราก็ใส่กันเลยพวกเราเนี่ยแหละทำกันเอง
สวยไหมพากันมาถ่ายมาแต่งชุดนอนแล้วถ่าย
ยุ่งด้วย
การเมืองนะมันการเมืองนะ
ไม่เกี่ยวกับการเมืองอันนี้
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ถ่ายได้ไหมครับ
คือเรื่องที่ดินของเรามันไม่เกี่ยวกับการเมืองนะ
อ๋อ
การทรัพย์ของเราอ่ะ
ครับ
เออ ไม่เกี่ยวเลยแต่ว่า
ที่มันเยอะ
เขาเป็นการเมืองเราต้องมาขอร้องเขา
ครับขอร้องฝ่ายการเมืองช่วยเราหน่อย
ใช่ รัฐมาทำอย่างนี้ใช่หรือไม่
ครับครับ
ซื้อที่แต่ไม่ได้ที่ ขอสอบเขต5 ครั้งแม้แต่ศาลของคุณ15 ไร่ แต่ศาลให้11 ถึง 12 ไร่ ใช่หรือไม่ ของยายห้าแกก็แพ้หมดอ่ะ
เดี๋ยวเก็บไว้พรุ่งนี้มั่งดีกว่า เดี๋ยว
โอ้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวมวนพรุ่งนี้มวนกว่านี้ เชื่อเถอะ ให้องค์ท่านลงมาก่อน
เดี๋ยวพูดวันนี้
เออ
เอาแค่หอมปากหอมคอวันนี้
เออ เอาอย่างนั้นก็เอา
นะ
แต่ว่าพรุ่งนี้นี่
พอหรือยังแต่
ยังไม่ถึงเลยค่ะ ยังไม่
คุยอีกหน่อยนึงงั้นนะ
เอาเออเอา
ต้องการนาที
ของเจ้าเทพระบอกเออไปสนะให้คนอื่นสนะ
ค่ะ
เออ เดี๋ยวสิยายให้ภาคสองเนาะ
ค่ะ
เอาแบบนี้ก็แล้วกันผู้อื่นพวกเจ้าก็เฮ็ดสั่งลิตติ้งขึ้นรวด
ถ้าใครโจมตีโจมตีมากๆผู้ว่าสั่งลงไปวัดนี่สุดยอด
อันนี้มันทำเกินเหตุอ่ะ
ค่ะ
มันรับไม่ไหว
ที่มันเยอะไม่ใช่น้อย
คือเราไม่ใช่ที่สมบัติเนาะ
ค่ะ
ที่ซื้อขายแต่ขอสอบเขตเสียเงินครั้งละ2,000 กว่าบาท แต่ปรากฏว่าดินแทบทุกวันนี้ยังไม่ได้ตารางนิ้วหนึ่งก็ยังไม่ได้
ๆเดินผ่านก็ไม่ได้
ค่ะ
คือถือใบไว้เฉยๆทั้งๆที่นส 3ก
ค่ะ
แล้วนส3สิทธิประโยชน์ มันเยอะกว่าโฉนดอะ
ค่ะ
แต่คุณน่ะลงไปทำการรังวัดแล้วคุณเอาเงินแต่ว่าคุณไม่ลงหมุด ฉันอยากถาม ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ลงหมุดกล้าเข้าไปที่ไหม
อืม ถูกไหม
กล้าเข้าไปทำประโยชน์ไหม
ไม่
เดินผ่านมันยังไม่ให้ผ่านเลย
รัฐ คนของหลวงมันต้องลงหมุดให้เราว่าอยู่ตรงไหน ไม่ใช่ว่าชี้ก็ไม่ได้ไม่ชี้ก็ไม่ได้ถือว่าคุณอยากได้ของฉันสิถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าพูดตรงๆเลยว่า ทำไมคนเลวถึงไม่ทำแต่คนดีมารังแกเขาอะ เราถึงมารวมจุดอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเขามาก็จะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่หมดรวมกันน่ะ เราถึงมารวมกันอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าพวกคุณจะเอาแบบไหนยังไง จะกินดีดอกอหลีบอ แม่ เจ้าแม่ธรณีของข่อยเด้ข่อยซื้อไหม อยากถามว่ารัฐนี่จะเอาแบบไหน ฮุบทั้งอยู่ในใบ แล้วไม่เอาให้เลยอ่ะ
ซื้อที่แต่ไม่ได้ที่
มี4แปลงแต่ไม่ได้สักแปลงเลย
เดินผ่านก็ไม่ได้
ถ้าโฉนดมันก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้มันเป็นนส 3
เอาคุณยายเพิ่งเห็น
กับนส3 กไหม
สวัสดีค่ะ
เราก็มาตามของเราเนาะ เราไม่ได้ผิดพานไผ่ดอก การเมืองก็ไม่เอา สีนู่นสีนี่ก็ไม่เอาเอาสีขาวนี่แหละจ้ะ
ค่ะ
ไม่ถนัดการเมือง
ค่ะ
คือเราต้องการเอาที่เราตอนนี้
ครบแล้วนะคะ
เราไม่ต้องการอะไรหมดทั้งสิ้น
ค่ะแม่บุญถิ่นก็ขอ ลงคลิปเพียงข้อนี้นะคะ จบ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวมันก็หมดอ่ะ
กดเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่บุญถิ่นหน่อยนะคะ
รายการ มันๆเด็ดๆ
สวัสดีค่ะ